บุญส่งโอสถจำกัดครับยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญน้ำมันยาตรามาวินยาแก้ไอตราอาปาเช่แป้งโยคีในสมีวงกลมขอบคุณบริษัทโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองการแพทย์จำกัดแชมพูเปลี่ยนสีผมมาโนดาร์คแฮร์สบู่สกินเดียวพร้อมด้วยวิตามินมาโนโปรวิทขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับเริ่มกันยกที่สองนะครับทางด้านของเดชศักดาเดินขยับเข้าไปหานะครับรูปร่างช่วงชกนะเสียเปรียบนะครับมีเตะเจาะยางมีหมัดรบกวนไว้ก่อนนะครับโอ้แต่ว่าร่างขาวยาวเหลือเกินแต่ยังไม่รีบร้อนนะครับไฟนี้เอาละครับโดนบวกด้วยครับเตะขวาต่อยขวาโต้คืนทางด้านของเดชศักดา
นะเตี้ยสั้นแต่ว่าขยันเปิดเกมนะครับทางด้านของเดชศักดาสจโต้งปราจีนครับ ทีมงานเดียวกับเสียแขกครับสมชายเทศรุ่งเรืองครับ ต้องขยับครับต้องลงทุนครับ แม่รูปร่างของหลังขาวนี่ ทะลุไปหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเลยครับ ลูกศิษย์ของมิตรนคร จากสงขลาครับ
โลโก้ของท่านรองผู้บัญชาการอดีตรองผู้บัญชาการโอ้ท่านวิชัยสังประภัยนี่แหมรูปร่างเตี้ยสั้นนี่ไม่มีนะครับพี่อาลีมีแต่หุ่นแบบนี้ทั้งนั้น
โอ้ เรียกว่าสูงยาวทุกคนนะครับสังกัดของวอสังประภัยเอาละครับนี่ครับพยายามเบียดแล้วนี่นะครับทางด้านของรังขาวมาแล้วครับเนี่ยรังขาวคนเก่าต้องชกแบบนี้นะครับเบียดไปเรื่อยชนไปเรื่อยเพราะว่าถ้าจะมาเล่นฝีมือเนี่ยดูว่าอาวุธมวยความจุกจิกนี่จะอยู่ทางด้านของเดชศักดาด้วยครับ
ขณะที่เดชศักดานั้นสับขาไปเรื่อยนะครับ วงนอกวงในตอดเล็กตอดน้อยไปเรื่อยครับดูครับตัดจังหวะทำลายจังหวะครับ หลังขาวนั้นยี่สิบสองเดชศักดานั้นยี่สิบเจ็ดแล้วครับ สงขลากับอุบลอีกคู่หนึ่งครับคุณสุทธิพงศ์ครับ
ครับพี่นกโอ้โห
สามคู่ที่ผ่านมานี่สตอล้วนๆเลยนะครับ ผลงานสตอชนะล้วนๆนะครับ
โอ้
อ่ะคู่นี้เดี๋ยวดูครับจะเป็นอย่างไร
ว่า โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับเดี๋ยวต้องดูครับมา ภาคอีสานจะมาตีไข่แตกหรือเปล่าโอ้โหแต่ว่านี่ครับ ก็อย่างที่เรียนไว้ครับเจอกันมาสามไฟท์สุดมันทั้งสามไฟท์มามาดูครับไฟท์นี้เหมือนเดชศักดาจะเครื่องติดก่อนแต่ว่าตอนนี้หลังขาวเริ่มเริ่มเริ่มขยับเดินแล้วครับพี่อาลี
ดูว่าเดชศักดานี่พยายามจะทอนนะครับเจาะยางไปเรื่อยนะครับให้ทางด้านของรังขาวนี่เตี้ยลงมาเท่ากันให้ได้นะครับแล้วก็โอ้โหต่อยางไปหลายครั้งมีหมัดด้วยเอาละครับไม่ใช่งานง่ายของรังขาวแน่นะครับเพราะว่ารูปร่างสูงยาวได้เปรียบก็จริงนะครับแต่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดเพราะว่าอาวุธมวยนี่จุกจิกเหลือเกินครับ
อ่า มีเคาะหน้ามีเคาะกระโดงคางครับทางด้านของเดชศักดา ค่อยๆเลาะค่อยๆเล็มไปเรื่อยครับ ใจเย็นๆครับนู่นครับอันสามอันสี่อันห้าครับ ไฮไลท์ชี้ชะตาครับ แล้วใช้บริการกันมาแล้วด้วยครับอ่ะพักแป๊บเดียวครับ
น้ำตาโป๊ยเซียนและคุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาโสมเกาหลีตังกุยจับและเครื่องดื่มโสม โอ ที ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกสามนะครับทางด้านของหรั่งขาวดูว่าน่าจะเปิดเกมเร็วขึ้นแล้วนะครับขยับเข้าไปหามีหมัดหน้านี่แย่ไว้ก่อนนะครับทำลายจังหวะ เอาละครับทางด้านของเดชศักดาเองก็ไม่มีตกใจเลยเก๋าเหลือเกินนี่ครับเอาละครับวงในพอเกาะติดนี่เริ่มแทงสวยๆครับทางด้านของหรั่งขาว
เกือบไกลเกาเก้งครับบนเวทีงัดออกมาครับ มีซ้ายแหย่ครับเดชศักดา แม่รูปร่างโครงสร้างสรีระนี่ต่างกันเยอะครับแต่ว่าน้ำหนักตัวเท่ากันครับ มาหนึ่งร้อยสามสิบสองทั้งคู่ครับ
ต้องติดตามเลยครับฝ่ายน้ำเงินนี่รุ่นพี่ดังมาก่อนเป็นแชมป์มาก่อนเป็นมวยเงินแสนมาก่อนแต่ว่าตอนนี้รุ่นน้องครับอาจอุ้ยโอ้ยหวัดเสียวเลยครับเฮียลี
พยายามฮุกซ้ายนะครับสกัดเอาไว้เอาละครับเกี่ยวเกี่ยวล้มไม่ล้มโอ้โหนี่แหละครับมันจะชัดเจนนะครับทางด้านของหรั่งขาวเพราะว่ารูปร่างนะยาวใหญ่เหลือเกินแทงแต่ละดอกนี่เจ็บๆทั้งนั้นครับเลือกออกครับ
อ่ะ วัดกันที่น้ำหนักตัวนะครับ Muaythai ไม่ได้วัดกันที่สรีระ สูงต่ำดำขาวไม่เกี่ยวครับ ตัวเล็กๆก็เหนียวก้านคอคู่ต่อสู้ได้ครับ อยู่ที่ศาสตร์ครับอยู่ที่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ว่าซ้ายของ หรั่งขาวขยับไปเรื่อยครับ ล็อกวงในแล้ว พยายามล็อกแขนไว้มีศอกสะบัดครับอาลี
เอาละครับใครว่าทางด้านของ เดชศักดานี่มีศอกอันตรายนะครับวงในนี่จะเล่นศอกได้โอ้แต่ว่าหรั่งขาวนี่สับก่อนเลยนี่นะครับโอ้โหเอาละครับโดนไล่แขนแล้วก็แทงคืนเหมือนกันนะครับเดชศักดาไม่ยอมครับ
วงในวงในครับ มาถือว่าเป็น สุดยอดมวยเข่าด้วยกันทั้งคู่นะครับโอ้ทั้งหลังขาวแล้วก็เดชศักดาอ้าวยกนี้ หลังขาวชิงชิงเดินก่อนชิงเดินก่อนเสียบเดชศักดาเดชศักดาขวางไว้เสียบโอ้โหเอ้าคนละเข่าหลังขาวเสียบเดชศักดาโอ้ยกระตุกล้ม
อ้าว นี่นะครับเหลี่ยมตัวครับ ปฏิภาณไหวพริบมันสมองการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เดินเร็วเลยครับหลังขาพอโดนกระตุกเสียเหลี่ยมเชิงครับ อ่าครับยัดใส่เข้าไปครับเดชศักดาลูกเก่งของเขานะครับ ตั้งแล้วยัดแหลมแหลมเอาครับบินตีครับอาลี
เอาละครับทางด้านของหรั่งขาวก็ไม่สนนะครับยังเดินเบียดติดตลอดนะครับแล้วก็ลูกแทงเข่าทิ่มเข้าไปตรงๆเนี่ยโอ้โหแรงเหลือเกินนั่นแหละครับ
ผู้สิบปียี่สิบเอ็ดโชว์รูมสิบเก้าศูนย์บริการครับใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จาก โตโยต้า เค มอเตอร์ ครับ
อ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับจากเคมอเตอร์ขอบคุณ ซี พี ครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ เป็นประธานกิตติมศักดิ์ของทีมงาน Petchyindee เป็นโปรโมเตอร์กิตติมศักดิ์ด้วยครับเป็นผู้ใหญ่ใจดี สนับสนุนรักมวยจริงชีวิตอ้าวครับบนเวทีครับ น่าจะสนุกแล้วครับยกนี้ไฮไลท์ชี้ชะตาเพลงเข่าทั้งคู่ครับเข่าใครอร่อยกว่ากันครับหรั่งขาวกับเดชศักดา
ยกนี้ดูว่าทางด้านของเดชศักดาเองก็พยายามเบียดนะครับเดินเลยเหมือนกันสู้ในครับไม่สนโอ้แต่ว่ารูปร่างเสียเปรียบโดนทีต่อทีเนี่ยดูว่าหรั่งขาวจะแทงเจ็บกว่านะครับทางด้านทีมงานของพีเคแสนชัยนี่ก็บอกว่าให้มีหมัดมีศอกสลับด้วยครับ
โอ้โหนี่ครับมาสงครามเข่ามา มาสิงเข่าจากภาคใต้หรือว่าเสือเข่าจากภาคอีสานเดชศักดาเสียบโอ้ยหรั่งขาวเสียบ เสียบโอ้โหพี่นกครับตอนนี้
อ่า
อร่อยเลยครับ
เข่าใครจะอร่อยกว่ากันคุณสุทธิพงศ์อุ้ยยกถึงหน้าอกครับหรั่งขาว ซ้ายกระแทกเข้าไปครับ แม่ตัวเล็กแต่ว่าใจถึงนะครับทางด้านเดชศักดา ต้องลุยให้หนักครับทีมงานของสจโต้งปราจีนเสียเข้าโอ้ยตีเข้าหน้าตีเข้าหน้าครับสองเข่าสามเข่าโอ้โหจัดเต็มเลยครับอาลี
โอ้โหดอกเข้าไปนี่เมาเลยนะครับเข้าปลายคางเลยนะครับแทงแต่ละดอกทางด้านของหรั่งขาวโอ้โหพอยกเข้าไปนี่เห็นแล้วก็ดูครับโอ้โหเรีย้บร้อยเลยครับเข่าลอยเข้าปลายคางนะครับ
โอ ย ไม่ไหวครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีภาพช้าให้ดูแน่ครับ
เจอหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับมา อ่ะไม่ต้องห่วงครับทีมแพทย์มืออาชีพครับทีมหมอจิรศักดิ์ขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้โดนกระโดงคางหลายเม็ดเลยครับ ชูมือเรียบร้อยครับเกิดไกลเกาเกลี้ยงครับ ที เค โอ ยกสี่ครับ วันนี้รูปร่างโครงสร้างความแข็งแรงมาเต็มเลยครับ ดูครับไฮไลท์ครับภาพช้าๆชัดๆตีอย่างไรครับถึงน็อกเลยครับไม่ครับโอ้โห สองเม็ดครับเต็มเต็มกระโดงคางครับมุมด้านหลังนี่เข้ายอดอกครับ ดูครับ มาจากด้านล่างมุมนี้น่าจะเห็นชัดนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ โอ้โหยกเข้าแต่ละดอกนี่ปลายคางทั้งนั้นครับ แม่เจอหนักๆแหลมๆแบบนี้ ไม่ไหวครับสุดจะทนแล้วครับทางด้านของ เดชศักดาชจโต้งปาจีนครับ แม่นวมนี่ยังพอมีกำปั้นหุ้มนะครับแต่ว่าเพลงเข่าดูครับ กดเสียบลงมาครับ ยกแต่ละดอกโอ้โหแหลมๆทั้งนั้นครับโอ้โหดูครับ มุมเคนมุมสูงครับ ดูหลายๆมุมครับ ช้าๆชัดๆครับโดนแบบไหนจะจะเจ๋งๆครับ พยายามสู้ครับทางด้านของเดชศักดาสจโต้งปราจีนแต่ว่าดูครับเพลงเข่าของหลังขาว โอ้โหกระแทกกระทุ้งเข้าไปนี่เป้าหมายคือปลายคางอย่างเดียวเลยครับ ตีหนักตีเจ็บตีแหลมครับสูงยาวเข่าแหลม ดูครับช้อนมาจากด้านล่างครับมุมกล้อง เป็นการบ้านให้น้องโบ๊ทแล้วครับจะหาคู่ต่อกรแบบไหนดีครับหรั่งขาววสังวภัย